สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวยุสินีกิววิชิต เลขที่ สามสิบแปด ชั้นม สี่ทับสี่ วันนี้จะมาท่องคำอุปสรรคและปริมาณฐาน คำอุปสรรคที่ใช้แทนตัวพหุคูณ เอ็กซ์สิบกำลังสิบแปด เพตะสิบกำลังสิบห้า เทระสิบกำลังสิบสอง จิกะสิบกำลังเก้า เมกะสิบกำลังหก กิโลสิบกำลังสาม เฮกโตสิบกำลังสอง เดคาสิบกำลังหนึ่ง เดซิสิบกำลังลบหนึ่ง เซนติสิบกำลังลบสอง มิลลิสิบกำลังลบสาม ไมโครสิบกำลังลบหก นาโนสิบกำลังลบเก้า ฟิโกสิบกำลังลบสิบสอง เฟมโตสิบกำลังลบสิบห้า อัตโตสิบกำลังลบสิบแปด ปริมาณฐานมีทั้งหมดเจ็ดปริมาณ หนึ่ง มวลมีหน่วยเป็นกิโลกรัม สอง ความยาวมีหน่วยเป็นเมตร สาม เวลามีหน่วยเป็นวินาที สี่ กระแสไฟฟ้ามีหน่วยเป็นแอมแปร์ ห้า อุณหภูมิมีหน่วยเป็นเคลวิน หก ปริมาณสารมีหน่วยเป็นโมล เจ็ด ความเข้มของการส่องสว่างมีหน่วยเป็นแคนเดลา ปริมาณเสริมมีสองปริมาณ หนึ่ง หน่วยที่ใช้วัดมุมภายในวงกลมเรเดียน สอง หน่วยที่ใช้วัดมุมภายในทรงกลมสเตอเรเดียน ฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ